โอ้โห ปุ๊กปิ๊กนอนสบายเลยนะ
<laughs>
<laughs> หัวเราะซะ พี่เอกพี่ฝนอยากสร้างสระว่ายน้ำแบบจิ๋วๆมั่งอะ
ว่าแล้วอยู่ดีๆก็ไปทำให้ตัวเล็กมาพี่ฝนเนี่ย
เฮ้ย แล้วเดี๋ยวนะ นี่ teddy bear มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
อ้าว ก็ให้พามาเองไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ
อู้
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวสร้างสระว่ายน้ำแบบจิ๋วๆกันเลยดีกว่า
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูลาดราวก่อน
แล้ว
เอาตรงนี้ก็แล้วกัน
แล้วพี่ฝนจะไม่เอาสวนหินแล้วเหรอ
ไม่เอาแล้วน่าเบื่อสวนหินน่ะสร้างสระว่ายน้ำแบบจิ๋วๆเผื่อจะมีภูตตัวเล็กๆอ่ะมาเล่นสระว่ายน้ำตรงนี้มั่งไง
อื ม พูดไหนกัน
พูดได้อ่ะ
พูด
<laughs>
พูดเรื่องพูดได้อะไรกัน
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ fairy
อ๋อ
เออเผื่อจะมี fairy เขามาเล่นสระว่ายน้ำมั่งไง
เออเออเออ
ถ้าแบบสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เดี๋ยวเขาจมน้ำนี่ๆเดี๋ยวทำอันเล็กเลยอันดับแรกเราก็ทำเหมือนเดิมเลยอ่ะพี่เอกจำได้เปล่า
โอ้โห ทำเหมือนเดิมคืออะไรใส่น้ำ
ไม่ใช่ใส่น้ำเอาอันนี้นี่นี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
<laughs> ใส่อะไรอ่ะ
บาสอ่ะบาสอ่ะ
บาสอะไรอ่ะ
ที่อาบน้ำอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็คราวนี้ใช่ป่ะเราก็ลดขนาดลงมา
อ้าว เออ คราวที่แล้วเพิ่มคราวนี้ลด
ใช่ใช่ลดลงมาแบบนี้เลยทำเหมือนเดิมเลยแล้วก็ปรับองศาให้มันแบบพอดีตามที่เราต้องการใช่ไหม
อ๋อ
นี่เลยนี่เลยแล้วก็เปลี่ยนสีแค่นั้นเลยเดี๋ยวขอปรับมุมมองแป๊บนึงก่อนนะ
อย่างนี้นี่เอง
นี่นี่เนี่ยพี่ฝนปรับแล้วนี่เรียบร้อย
อืม
นี่นี่เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีแบบนี้
อืม อร่อย
อะไรอร่อย <laughs>
ฮะ
นี่เอาสีฟ้าแบบนี้สุดยอดเลยนี่ได้สระว่ายน้ำแล้วเห็นเปล่า
อ่าแล้วหินต้องในอ่ะทำไงอ่ะ
หินข้างในก็ดีแล้วไงเป็นพื้นให้เราแต่แบบว่าคราวที่แล้วอ่ะเราทำเป็นอะไรนะเป็นไฟใช่ป่ะ
เป็นไฟไง
อ่าเป็นไฟก็ดูดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะเอาไฟมาลงเหมือนกันจะได้แบบสว่างสว่างตอนกลางคืนไง
แล้วไงต่อ
นี่ไง วางให้เต็มพื้นที่ตรงนี้เลยไฟก็ต้องปรับให้มันมีขนาดเล็กลงเหมือนกันนะ
เออเออเออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอปรับไฟให้ทั่วบริเวณตรงนี้เลยก็แล้วกัน วิธีปรับก็ไม่ยากอ่ะพี่เอกเหมือนเดิมเลยย่อย่อขยายขยายแล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาเดินหน้าถอยหลังเดี๋ยวก็ได้แล้วอ่ะไฟ
นะ <laughs> อะไรของพี่ฝนเนี่ย
นี่ไงพี่ฝนปรับเสร็จแล้วเห็นเปล่า
อะไรอ่ะ
ไฟไงไฟ
โอ้โห
เห็นไหมตัวจิ๋วเห็นเล็กนิดเดียวเลยเห็นเปล่า
แล้ว แล้วทำไมตอนทำต้องตัวเล็กด้วยอ่ะ
เอาก็ถ้าไม่ตัวเล็กจะมองเห็นเหรอทำตัวใหญ่ๆมันก็มองไม่เห็นนะดิพี่เอก
เหรอ อ๋ออ่ะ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 ทำก็ทำไป
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อแป๊บนึงนะนี่เดี๋ยวเอาลูกบอลออกมาหน่อย
เอาแล้วไหนบอกจะทำสระน้ำจิ๋วแล้วเอาลูกเบลเลอร์เลย
นี่ไงจะย่อขนาด เอาลูกบอลออกมาปุ๊บนี่ย่อขนาดปั๊บนี่ย่อลงไปสเกลนี่ลดลงไปลดลงไปเรื่อยๆนี่ให้พอดีกับความต้องการของเรา
แล้วแล้วแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนสีไงเปลี่ยนสี
อ่ะ
เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่งรอเดี๋ยว นี่นี่เอาสีสวยๆเลยแบบนี้
อ๋อแล้วไงต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเอาลูกบอลไปไว้ที่สระก่อนต้องขยับขยับไปเรื่อยๆโบ้ไปไรโบ้
โบบอกว่าง่วงอ่ะ
ง่วงเหรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันพาลงสระน้ำแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนี่นี่นี่ปรับเข้ามาเลยปุ๊บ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 นี่เอาล่ะเรียบร้อย เดี๋ยวปล่อยลูกบอลลงสระแล้วเดี๋ยวทำให้ดูนี่แบบนี้แบบนี้นะ
อ่ะ
เอาไว้นั่นหรอเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
อันไหน
<laughs> อะไรฟิสิกส์เหรอ
อ่าฟิสิกส์
อ่าเอาฟิสิกส์ออกทีนี้ลูกบอลก็กลิ้งได้แล้วเห็นปะ
มันเรียกว่าฟิสิกส์พี่ฝนก็เรียกว่าพลาสติกอยู่ตลอดเลย
เอาล่ะตอนเนี้ยพอเราได้ลูกบอลแบบนี้แล้วปุ๊บใช่ไหม
อ่ะ
เราอยากจะทำแบบหลายๆลูก
หลายๆลูกนะ
อ่าหลายๆลูกแล้วก็ก๊อปปี้เลย
ก๊อปปี้เลยอ้าวก๊อปปี้
อ่านี่แหละก๊อปปี้ปุ๊บโคลนนี่แล้วก็นี่เลยเสกตึ๊ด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 อะจุ๋ยอะจุ๋ยอะจุ๋ยนี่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 
อ่า อ่า ทำไว้นะพี่เอกกินน้ำชาแป๊บหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้วหลังจากนั้นนะโอ้โหเสียงดัง หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนสีอ่ะพี่เอก
ฮะ
เปลี่ยนสี
เออดีมากเลยชาอร่อยมาก
นี่ไงหลายสีแล้วเห็นเปล่า
อ่าเออเออเออ
โอ้ เห็นไหมเป็นสระว่ายน้ำสีสันสดใสสวยงาม เดี๋ยวไม่พอ
เหมือนขนมเลยอ่ะ
ไม่พออ่ะ
ไม่เอาอะไรอีกอ่ะ
มันเหมือนขาดอะไรไปหลายๆอย่างเลยอ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาดีกว่า
<laughs> เอาออกมาทำไม
นมเค้กนมเค้กเผื่อไว้ให้พวก fairy เขามากินไง
เอานมเค้กมาล่อ fairy เฉย
อ่ามาล่อมาล่อให้ก่อนเดี๋ยวเขาไม่บินมานี่แบบนี้ปุ๊บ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 นี่
แล้ว fairy ตัวติดหนึ่งพี่ฝนจะใส่อันเบลเลอร์ทำไมอ่ะ
เอาเผื่อเขามาทั้งฝูง
อือหือ
ถ้ามาทั้งฝูงมีอันเล็กนิดเดียวเดี๋ยวทะเลาะกันนะดิ
ทำไมเราไม่เรียกเขาว่าเป็นหมู่บ้านเนี่ยเขาเขาเป็น fairy นะ
เอาเหรออ่าต่อต่อต่อเดี๋ยวทำไฟก่อนนี่เดี๋ยวเอาไฟรูปนี้เอาแบบน่ารักน่ารักนิดนึง นี่คราวที่แล้วเราทำเป็นแบบไฟต้นไม้อันใหญ่ๆใช่ไหม
อือหือ
เดี๋ยวคราวนี้พี่ฝนจะทำไฟเป็นแบบรูปหัวใจนี่ความรักความรัก
อ๋อ
นี่แบบนี้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะเราก็ copy clone มาเหมือนเดิมเพราะเราขี้เกียจ
เออ
แบบนี้แหละ copy เสร็จแล้วก็โคลนเลย
เขาก็ก๊อปปี้กันทั้งนั้นน่ะใครเขามานั่งทำทีละอันน่ะ
อ้าวเหรอเมื่อก่อนพี่ฝนทำทีละอันทุกคน
อ๋อเออเออ
<laughs> ไม่รู้ไงไม่รู้นั่งทำทีละอันนี่นี่แบบนี้
สนุกเลยอ่ะ
เสร็จแล้วเราก็ขยับ
อ่าเราก็ขยับมาอ่าขยับ
นี่ อ่าขยับปุ๊บแล้วก็โคลนมาใหม่แล้วก็ขยับขยับขยับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะทำแบบ
อ่า
หลายๆอันเลยนะเอาไปตั้งแบบชิดกำแพงใช่ป่ะ
อ่าอ่า อ่าโคนแล้วหยับโคนแล้วหยับขึ้นมาอ่า
อ่าโคลนแล้วก็ขยับขึ้นมาแบบนี้แหละ ไปไหนแล้วอ่ะ
อืมอ้าวไปวางไว้ไหนอ่ะ
อ๋ออยู่ที่เดิมเออมันแปลกนะทำไมเวลาโคลนแล้วปุ๊บเขาจะอยู่ที่เดิมตลอดเลยอะ
ก็พี่ฝนติ๊กข้างล่างไว้ไง
ติ๊กอะไรไว้อะ
นั่นไง same of position อ่ะ
เอาเหรอ
นั่นแหละข้างล่างซ้ายสุดอ่ะ
อ๋อถ้าเอาออกปุ๊บมันก็จะแบบ
มันก็จะไปตรงอื่นไง
อ๋อมันไปตรงที่เราเดินไปใช่ป่ะ
ใช่ก็จะมัวๆหน่อย
อ๋อก็จะมั่วๆหน่อยอ่ะทีนี้โอ้โหบอกว่าจะเอาไปชิดกำแพง มันมาตั้งไว้ตรงนี้เฉย
ก็เลือกทั้งหมดแล้วก็ไปชิดเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับแป๊บนึงนะนี่เดี๋ยวเลือกทั้งหมดใช่ป่ะ
อ่ะ
เลือกไงอ่ะ
ก็เลือกเลือกเลือกมันติมันติอ่ะ
เลือกมันตีเหรอ
เออ
มันต้องไปที่เมนูก่อนใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะเมนูอันนี้ใช่ป่ะ เอาล่ะแล้วก็มันติปึ๊บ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 
อ่ะ อ่า
เรียบร้อยอ๋อนี่ไงขยับได้แล้วทั้งแผงเลย
อ่าไปแล้วพอมันติปุ๊บเรียบร้อย
เออสุดยอดไปเลยนะเนี่ย
อ่าพอมันติมันเลยไปละ
เออเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยพี่เอก
อ่าดีใจด้วยนะ
สุดยอด ได้แล้ว
<laughs> ว่าแต่ว่าเอาแค่นี้เหรอ
เอาล่ะ ไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอ
อ๋อยังไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูลาดราวก่อนว่าเราจะเอาอะไรไว้ตรงไหนดีนะพี่หวันอยากได้อันเนี้ย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะสวนหย่อมอ่ะ
สวนหย่อมด้วย
เอออยากมีดอกไม้อยากมี อะไรอ่ะมีเห็ดมีต้นไม้อะไรแถวเนี้ยตรงนี้มันว่าง
อ๋อ
มันว่างเกินไป
แล้วสวนหินดีๆไม่ทำทำกลายเป็นสวนน้ำแต่แล้ว
เดี๋ยวทำ อ่าเป็นสวนน้ำแล้วก็มีเห็ดด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเห็ดออกมาก่อน
มีเห็ดด้วย
นี่ไงเห็ดมาแล้ว
โอ้โห
เนี่ยมีเห็ดเห็ดมาวางไว้ตรงนี้จะได้แบบเออดูมีสีสันเหมือนเป็นป่าป่านี่นึงไง fairy เขาจะได้แบบโอ้ my god ฉันอยากมาตรงนี้จังเลยเหมือนบ้านฉันเลยอะไรประมาณนั้นน่ะ
อือหือ
เดี๋ยววางเห็ดหลายๆอย่างนี่ เห็ดมิซาสึเกะอะไรนะเห็ด
ฮะ
เห็ดอะไรนะ
มัตสึทาเกะ
<laughs> เออมัตสึทาเกะแล้วก็เราก็จะวางดอกไม้
นะ มิซาเอะนั่นแม่ชินจังครับ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีดอกไม้ด้วยดอกไม้อยู่ไหนอ่ะเฮ้ยอันนี้ไม่เอาดีกว่าอันนี้ไม่สวยหาดอกไม้ก่อน ดอกไม้ที่แบบ ที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่เอกดอกไม้ที่มันเป็นแบบเยอะๆอ่ะนี่ไงเจอแล้ว
พี่ฝนเสร็จยังอ่ะ
อย่างไรปุ๊กปิ๊กรอแป๊บนึงจัดสถานที่หลายรอบเยอะนี่ดอกไม้แล้วก็จะเอาไปชิดๆมุมฝั่งโน้นน่ะได้ดอกไม้หลายๆแบบใช่ไหม
อ่ะ
หลังจากนี้นะเราก็ต้องมีอันนี้ประกอบนิดนึงเดี๋ยวเขามากินข้าวแล้วเขาจะไม่มีโต๊ะ
มีโต๊ะด้วยเหรอ
อ่ามันต้องมีโต๊ะนั่งเก้าอี้นั่งให้เขาแบบกินข้าวได้สะดวกสะดวก
อ่าโต๊ะก็โต๊ะพี่ฝน
โต๊ะอยู่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวหาแป๊บนึง
โต๊ะก็ table ไง table
table table table ไหนอ่ะ
table ไง table ไง
table ไหนเล่า
ก็เขียนว่า table ไงเลื่อนไป table table
นี่อะไรอ๋อนี่ไง
ไอ้นั่นเก้าอี้อ่ะดินเนอร์เอามาจะยกเซตมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ยกเซตมาเลย ต้องย่อขนาดนี้เห็นเปล่าไม่เอา table เราจะเอาแบบนี้
อ๋อเอายกเซตเลยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวย่อย่อเฮ้ยมันเล็กลงได้จริงอะ
แล้วเราจะเอาไปไว้ตรงไหนอ่ะ
ไว้ตรงนี้แหละไว้ข้างๆสระว่ายน้ำ
อ๋อไว้ข้างๆสระว่ายน้ำเนี่ยนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวขยับขยับขยายหน่อยต้องเปลี่ยนมุมขยับขยับนิดนึงนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนวิธีการสร้างมันก็ไม่ยากหรอกแต่พอเวลาสร้างเสร็จแล้วมันก็จะมั่วๆนิดนึง
ฮะ
<laughs> นี่เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอ
อ่ายังไม่พอเดี๋ยวต้องมีอันนี้ด้วย
อืม
อาหาร
อาหารเมื่อกี้ก็มีอาหารกองอยู่บนพื้นแล้วไง
ไม่พอไม่พอเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าโต๊ะตรงนี้ไว้กินข้าว
ฮะ
แฟรี่เขาส่วนใหญ่เขาจะไปอะไรนะดมดอมดมดอกไม้ใช่ไหม
อ่า
เออเขาจะไม่มีโต๊ะกินข้าวไงเขาจะบินบินกินใช่ป่ะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าเรานั่งกินตรงนี้ได้ พี่
Fairy ไม่ใช่ฮัมมิ่งเบิร์ด
พี่เอกเป็นอะไร
ก็ ก็กำลังคิดอยู่ไงให้ไปนั่งดมดอกไม้ดม
นี่ไงนี่ไงแบบนี้นี่นี่เอาไก่มาวาง
แล้ว fairy กินไก่
เออ
fairy กินไก่ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิเผื่อเขาอยากจะกินเมนูอื่นนอกเหนือจากอะไรนะน้ำหวานน่ะก็เอาไก่มาวางวางให้เขาหน่อย
อ๋อ
แน่ น่าจะเรียบร้อยแล้วอ่ะขาดอะไรไปบางอย่างนะมีข้าวแล้วก็ต้องมีอะไรนะ
มีกับไง
มีกับมีแล้วนี่นี่น้ำน้ำ
มีน้ำด้วยเหรอ
เออต้องมีน้ำวางไว้เขาหน่อยน้ำถั่ว
อ๋อ
เนี่ยน้ำถั่วน้ำถั่วนี่นี่อะไรพี่อยากกิน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
<laughs> กินอะไร
อ่า
มากินอะไรซุดซาซุดซาแถวนี้
เอากินชาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำถั่ววางนี่เรียบร้อย สุดยอดไปเลย เอาล่ะถึงเวลาทุกคนแล้ว
อ้าวแล้วจะเอา fairy ที่ไหนอะพี่ฝน
<laughs> ถึงเวลาของทุกคนแล้วมาเป็นผู้ทดลองหน่อยดีกว่า
หา
มาพี่เอก <laughs>
แล้วพี่เอกจะลงมายังไงพี่เอกตัวเบลเลอร์
เอาก็ย่อส่วนลงมาไง
ย่อไงพี่เอกไม่มีไฟฉายย่อส่วน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ฝนจะเสกให้ดูเดี๋ยวบิ๊บบิดีบ้าบิดีบูเดี๋ยวขอดูแถวนี้ก่อนว่า perfect หรือยัง
บูบูอะไรไปแก
เห็นไหมสวยอะ
ฮะ
สุดยอดเลยครบทุกอย่างแล้วมีสระว่ายน้ำมีของกินมีเห็ดมีดอกไม้เรียบร้อยดูดิ
อือห
สุดยอดเลยไหมทุกคน
ือ เอาสุดยอดก็สุดยอดแล้วจะไปเอาที่ไหนแล้ว fairy น่ะ
fairy ก็อยู่แถวนี้ แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวมองหาก่อนนี่ไงเจอแล้ว
ฮะ ไหน fairy เฮ้ย
<laughs>
เอาแล้วปุ๊กปิ๊กกับโบ้ลงมาด้วยทำไมอ่ะ
เอาก็เป็น fairy ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยมันเล็กเกินไปเนี่ยมองไม่เห็นความหล่อของปุ๊กปิ๊กเลย
เออมันไม่เล็กหรอกนะปุ๊กปิ๊กตัวในก็เล็กอยู่แค่นั้นอยู่แล้วนี่นะนี่นี่เห็นไหม
เออเย็นดีเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
สุดยอดไปเลยดูดิพวกเราเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาเที่ยวบ้านพี่ฝนนะก็สามารถมาเที่ยวได้นะกด ไอ ดี ไปก็แล้วกันนะทุกคน
อ้าวแล้วใส่ให้เขายังอ่ะ
ใส่แล้วใส่แล้ว
<laughs>
นี่นี่สวยสวยงามสวยงามเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรากินข้าวกันตรงนี้ก็แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวจกกินเอาเลยก็แล้วกัน
อือหือ
เห็นไหมสวย
ขนาดนั้นเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยเดี๋ยวลงไปเล่นในน้ำด้วยเหยียบหน่อยดิ
อ่าอ่าเดี๋ยวขยับให้มา
เฮ้ยเอ้ยตรงนี้พร้อมกินยังเออพร้อมกินแล้วพร้อมกินไปพวกเราลงน้ำกันดีกว่าเหยียบจึ๊บนี
อือหือ่
มาแล้วโอ้ยเย็นสบายจริงๆเลย
อ่าพอตัวเล็กแล้วมันก็ใหญ่ดีเหมือนกันนะเนี่ยในเนี้ย
สุดยอด เออเท่ปะล่ะ
เย็นชะมัดเลย